อ่าครับ สวัสดีครับ ก็ คลิปนี้ เดี๋ยวผมพาจะพามาพูดถึงเรื่องไถนานี่ครับ ก็ไถนานี่ไถจากกลาง ไถจากกลางออก ไถจากตรงกลางแบบนี้ครับ สมมุติว่าตรงนี้ตรงกลางนี้ขอบใช่ไหมครับ ตรงนู้นก็ขอบ สมมุตินะครับ ก็ถ้าไถตรงกลางออก หรือไถข้างๆเข้ามาหากลางดี ก็ตัวนี้ก็ถ้าคนอื่นเขาจะทำแบบไหนผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมจะทำ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงนี้ดีกว่าครับ จะเห็นได้ชัดดีกว่า นี่ครับ นี่ครับ ก็เห็นคันนาสองฝั่งนี้ใช่ไหมครับ ก็มันไม่มีสูตรตายตัวนะครับ สำหรับผมก็ถ้าคนอื่นเขาทำแบบไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมทำแบบนี้ทุกปี คือไม่ได้เน้นว่าต้องไถกลางหรือไถขอบก่อนครับ คือตอนมาปุ๊บก็มา มาดูตรงนาเลยครับ ก่อนจะไถนี่คือมายืนดูเลยครับว่านามันเป็นลักษณะแบบไหนครับ ถ้าสูตรของผมถ้านามันเป็นตรงกลางมัน มันมันต่ำๆนะครับ ถ้าถ้าตรงกลางมันต่ำผมก็จะไถตรงกลางก่อน ไถตรงกลางแล้วก็ไถตรงกลางไปเรื่อยครับ ค่อยกินกินกินออกขอบกินออกขอบ ออกขอบไปเรื่อยครับ ถ้าตรงกลางมันต่ำนะครับ นี่สมมุติว่าตรงกลางมันต่ำนี่ครับสำหรับผมผมทำแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าข้างๆเอ้ยถ้าตรงกลางมันสูง แล้วข้างๆมันต่ำข้างๆต่ำขอบคันนานี่ครับ ถ้าขอบคันนามันต่ำแล้วตรงกลางมันสูงขึ้นนี่ ผมก็จะไถขอบคันนาก่อนนะครับ ไถขอบคันนาไถไปทางนี้ครับ ไถไปนู่นวนวนมาฝั่งนั้น ผมจะทำแบบนี้ครับ ก็นี่ครับสูตรผมเป็นแบบนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเขามีสูตรไถยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ผมก็ทำแบบนี้ทุกปีครับ คือสำหรับผมแล้วมันไม่มีสูตรตายตัวนะครับ คือเขาไม่ได้กำหนดว่าไถนาต้องเอาตรงกลางก่อน หรือข้างๆก่อนนะครับ คือเรามาดูตรงที่นาเราจะที่เราจะไถเลยครับว่ารถไถอะไรก็ได้ครับ ไม่ไม่เกี่ยวกับรถไถเล็กรถไถใหญ่รถไถเดินตามรถไถนั่งขับ คือสำหรับผมแล้วมันไม่มีสูตรตายตัวนะครับ ที่จะไถนานี่ครับ คือถ้าไปดูปั๊บดูดูปุ๊บ ถ้านามันตรงกลางต่ำก็ไถตรงกลาง ถ้าข้างๆต่ำก็ไถข้างๆก่อนนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะทำแบบนี้นะครับ นี่ก็ มีแต่เสียงรถไถ มีทั้งเสียงรถไถเดินตาม มีทั้งเสียงรถไถ รถสามเก้าก็อยู่ฝั่งนั้นครับนะ ยกล่องมัน ก็มีแต่ไถปลูกมันทั้งหมดนะครับ แถวนี้ ไถปลูกมัน แล้วไถปลูกมันนี่ครับ ก็จะมาไถอีกทีนึงนะครับนี่ ไถครั้งแรกไว้แล้วก็มาไถอีกทีนึง แล้วก็ยกล่องนะครับ ถ้าดินมันละเอียดก็ยกล่องเลยครับ ไม่ต้องไถ แต่ตัวนี้มันมันไม่ละเอียดครับนี่ เห็นไหม มันจะเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ ครับก็ใครมีสูตรไถนาแบบไหนก็คอมเมนต์ได้นะครับ ว่าทำกันแบบไหนมั่ง จะรถไถเล็กหรือรถไถใหญ่ ก็หลักการก็คล้ายๆกันหมดแล้วครับ แต่รถไถใหญ่นี่ มันจะกิน จะกินยังไงล่ะ จะกินฝั่งขวามือนะครับ ขี้ขี้ไถดิ สมมุติว่าเราไถไปอย่างนี้ ขี้ไถมันจะสาดออกฝั่งซ้ายนะครับ ก็เราก็ไถไปไม่ไม่เหมือนกันกับรถไถเดินตามนะครับ รถไถเดินตาม ขี้ไถมันจะสาดออกทางขวานะครับ นี่ครับก็ใครมีสูตรไถแบบไหน ที่ทำกันยังไงมั่งก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ว่าไถนากันยังไงมั่ง นี่ก็ใกล้ค่ำแล้วครับ ก็ไถนายังไม่เสร็จครับนี่ก็มีคอมเมนต์หนึ่งเพิ่งนึกได้ครับว่ามีคอมเมนต์หนึ่งถามมา ว่าไถนานี่เอาข้างๆก่อนหรือว่าตรงกลางก่อน นี่นะครับ ผมมาทำคลิปให้แล้วนะครับ ก็เอาไปไปเอาไปปรับใช้ได้นะครับว่า แบบสูตรผมเอาเอาตามผมก็ได้ครับ หรือว่าใครมีแบบไหนเคยทำแบบไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ว่าทำกันยังไง แต่ว่าสำหรับผมแล้วทำแบบนี้ครับ คือไม่ได้กำหนด คือนึกอยากไถข้างก็ไถข้าง นึกอยากไถตรงกลางก็ไถตรงกลางครับ ก็ดูสภาพที่นาตอนที่เราไปไถเลยครับนะครับ ก็สูตรผมเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขอไปไถนาต่อก่อนนะครับ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมากเลยครับนี่นี่ครับ ก็ดูเหมือนเว้าไทยไม่ซัด ดูขี้ไถครับนี่ ก็มันเป็นก้อนครับ มันไม่ละเอียด ยกล่องไม่ได้ครับนี่ต้องมาไถอีกรอบนึง นี่ถ้าถ้าไถรอบสองมันจะเป็นแบบนี้ครับนี่ นี่มันจะเป็นแบบตรงนี้ครับ ถ้าไถรอบสองแล้ว แต่ว่าตอนนี้มันยังเป็นก้อนใหญ่อยู่ครับนี่ โอเคครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ มีแค่นี้เอง ก็มาตอบคอมเมนต์ คอมเมนต์หนึ่งนะครับ ก็ขอไถนาต่อก่อนนะครับนะ ไถนายังไม่เสร็จครับ เหลืออีกนิดนึง ครับ ก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ